ในหัวข้อนี้จะเป็นการเริ่มต้นการใช้งานโปรแกรม โดยการกำหนดค่าที่ Windows ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ เราจะเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนรูปแบบของปีที่ใช้ใน Windows จากพุทธศักราชเป็นคริสตศักราชกันนะครับ เพราะตัวเครื่องบันทึกเวลาจะรองรับรูปแบบปีคริสตศักราชเท่านั้น ใน Windows 7 จะมีการเปลี่ยนรูปแบบของปีที่ใช้ใน Windows ดังนี้ ก่อนอื่นให้เราไปที่ Start นะครับ เข้าไปที่ Control Panel แล้วเลือกไปที่ Region and Language ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาหนึ่งหน้าต่าง ตอนนี้เราจะอยู่ในแท็บของ Format นะครับ เข้าไปที่ Additional Setting นะครับ เลือกแท็บไปที่ Date ครับ เปลี่ยนจากพุทธศักราชเป็นคริสตศักราชครับ เท่านี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนจากพุทธศักราชเป็นคริสตศักราช แล้วก็กดโอเคครับ กดโอเคครับ เราจะสังเกตเห็นรูปแบบของปีเปลี่ยนไปนะครับ จากพุทธศักราชก็จะกลายเป็นคริสตศักราชนะครับ เราได้เปลี่ยนรูปแบบของปีที่ใช้ใน Windows 7 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาดูรูปแบบการเปลี่ยนปีที่ใช้ใน Windows XP กันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าไปที่ Control Panel นะครับ เลือกไปที่ Regional and Language Option ก็จะมีหน้าต่างหนึ่งหน้าต่างขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกไปที่แท็บแรกนะครับ Regional Option แล้วเลือกไปที่ Customize นะครับ จากนั้นก็จะขึ้นหน้าต่างขึ้นมาอีกหน้าต่างหนึ่ง ที่มีชื่อว่า Customize Regional Option เลือกไปที่ Day แล้วเลือกที่คริสตศักราช จากนั้นให้กดโอเค แล้วหน้าต่างนี้ก็จะปิดไป แล้วก็จะเหลือหน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่ง ให้เราทำการกดโอเค ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเปลี่ยนรูปแบบของปีที่ใช้งานใน Windows XP นะครับ ก็จะเสร็จสิ้นลง ต่อไปจะเป็นการเปลี่ยนภาษาที่ใช้ในเครื่องนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูของ Windows 7 กันนะครับ ก่อนอื่นเข้าไปที่เมนู Start นะครับ เลือกไปที่ Control Panel จากนั้นเลือกไปที่ Region and Language ก็จะมีแท็บขึ้นมานะครับ ในแท็บ Format นะครับ บรรทัดแรกให้เราเลือกเป็นภาษาไทย ไทยหรือ Thailand ไปที่ Local ครับ Current Location เลือกเป็นที่ Thailand นะครับ และที่สำคัญของ Windows 7 ก็คือการตั้งค่าใน Administrative ในส่วนนี้ Unicode ของโปรแกรมต่างๆ หรือภาษาต้องเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ซึ่งตัวนี้จะหมายถึงทั้งระบบของ Windows 7 เมื่อทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วให้เราทำการกดโอเคครับ หลังจากที่ทำการเปลี่ยนเสร็จให้ทำการ Restart เครื่องหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนที่จะเริ่มใช้งานโปรแกรมอื่นๆ การเปลี่ยนภาษาใน Windows 7 ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาดูการเปลี่ยนภาษาของ Windows XP กันนะครับ ใน Windows XP นะครับ ให้เราเข้าไปที่เมนู Start แล้วก็เลือกเป็น Control Panel ครับ จากนั้นเลือกไปที่ Regional and Language Options พอคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีหน้าต่างหน้าต่างหนึ่งขึ้นมา หน้าต่าง Regional and Language Option ขึ้นมานะครับ เรียกไปที่ Regional Option นะครับ แท็บแรกนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทย ส่วน Location ก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ จากนั้นให้เราไปที่แท็บที่ 2 นะครับ ที่ชื่อว่า Language พอมาแท็บที่2ก็จะเห็นหน้าต่างขึ้นมา ให้ติ๊กเลือกอันแรกนะครับ ในข้อความแรก จากนั้นให้เรามาที่แท็บที่ 3 ที่ชื่อว่า Advanced ในช่อง Advanced นี้ให้เราเลือกเป็นภาษาไทย เขียนว่าไทยนะครับ แท็บนี้นะครับ พอเสร็จสิ้นในการเลือกทั้ง 3 แท็บแล้ว โดยทั้ง 3 แท็บนี้จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทย จะเลือกเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ ให้กดโอเคไปเลยครับ พอกดโอเคเสร็จ ให้ทำการรีสตาร์ทเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนที่จะทำงานหรือเริ่มใช้โปรแกรมอื่นๆ